สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ ไหมมัดหมี่บายประภานะคะ ได้นำผ้าไหมสวยๆลายอลังการมากเลยค่ะวันนี้มาให้ชมนะคะ มีให้ชมหลายแบบหลายสีนะคะ ผ้าเนื้อดีคัดเกรดมาอย่างดีจากแหล่งผลิตที่มีคุณภาพนะคะ ชมผ้าไหมผืนแรกนะคะ เป็นผ้า5ตะกอนะคะ5ตะกอทอยกดอก เม็ดพริกไทยนะคะ มีหน้านางค่ะ ลายร้อยดาวนะคะ มีหน้านางค่ะ เชิงกวางสวยๆนะคะ ท้องผ้าเป็นสีม่วงค่ะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียว ร้อยดาวแบบนี้นะคะ ผ้าหน้านางค่ะ แต่ไม่มีชายครุยนะคะ ชายผ้าบนล่างเป็นสีแดงค่ะ ชายผ้าเป็นสีแดงนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ผ้าผืนนี้ราคาเบาๆนะคะ ราคาเบาๆ ผืนละ 2,900 บาทค่ะ ผืนละ 2,900 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจทักมานะคะ กวางสวยๆค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนต่อไปนะคะ เป็นผ้า6ตะกอทอยกดอก ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวนะคะ สอดริมบนล่างค่ะ ผ้าสอดริมบนล่างนะคะ ทอแบบโบราณนะคะ ทอกี่โบราณนะคะ ถึงจะสอดริมได้ง่ายค่ะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียว เชิงเป็นสไลด์แบบนี้นะคะ ผ้าผืนนี้เนื้อไหมเส้นเล็กนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนนี้ ผืนละ 3,300 บาทนะคะ 3,300 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจทักมานะคะ ลักษณะเป็นเหมือนลายเกล็ดเต่านะคะ ดูเป็นเขียวเหลืองแดงนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนต่อไปนะคะ เป็นผ้าหกตะกอทอยกดอกนะคะ สอดริมบนล่างค่ะ ผ้าที่นำมาวันนี้นะคะ เป็นแหล่งผลิตบ้านสวายนะคะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียว ผ้านี้เป็นลาย กุญแจนะคะ ผ้าลายกุญแจ ท้องผ้าเป็นสีม่วงอ่อนๆนะคะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียว เป็นเชิงแดงบนล่างนะคะ แต่ข้างบน เป็นแบบนี้นะคะ ชายผ้าเป็นแบบนี้ คือสีแดงนี่เกิดจากเครือนะคะ เครือผ้าค่ะ เครือเป็นสีแดงนะคะ ผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ 3,300 บาทนะคะ 3,300 บาท ผืนนี้ยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะ ยกดอกเม็ดพริกไทย ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผ้าไหมสวยๆนะคะ ผืนต่อไปนะคะ หกตะกอทอสอดริมบนล่างนะคะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียว ราคาพิเศษนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ วันนี้นะคะพิเศษเยอะมากผืนละ 3,300 บาทนะคะ 3,300 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ รับไปดูแลด้วยนะคะ สนใจทักมาค่ะ ผืนต่อไปนะคะ6ตะกอทอยกดอกนะคะ สอดริมบนล่างค่ะ ผ้าเชิงเป็นลายเชิงนะคะ ผ้าลายเชิง วันนี้นำมาลดพิเศษนะคะ พิเศษมากๆค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผ้าสวยๆ ผ้าเกรดคุณภาพนะคะ ผืนละ 3,300 บาทนะคะ 3,300 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผ้าสวยๆค่ะ ผืนต่อไปนะคะ วันนี้นำมา ให้ชมเยอะมากนะคะ วันนี้ผ้าเกรด A ทั้งหมดเลยนะคะ เกรดคุณภาพสวยๆ6ตะกอทอ ยกดอกนะคะ ลายลูกแก้วนะคะ สอดริมบนล่างนะคะ ลายระยะกษัตริย์นะคะ ผืนนี้2 เมตรเกือบครึ่งนะคะ ผืนใหญ่มากค่ะผืนนี้ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวนะคะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียว ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผ้าสวยๆ ผืนละ 3,800 บาทนะคะ ผืนละ 3,800 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจทักมานะคะ ความยาวของผ้าต่างกันนะคะ ผืนนี้ เกือบ2 เมตรครึ่งนะคะ ผืนต่อไปนะคะ เป็นผ้า6ตะกอ ทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะ สอดริมบนล่างนะคะ มีหน้านางชายครุยค่ะ เรือสุพรรณหงส์นะคะ ลายเรือสุพรรณหงส์ผืนนี้ก็ผืนกว้างนะคะ ใหญ่มากเหมือนกัน2 เมตรกว่านะคะ มีหน้านางชายครุยค่ะ เรือสุพรรณหงส์สวยๆนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 3,900 บาทนะคะ ผืนละ 3,900 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ เนื้อผ้า2 เมตรกว่านะคะ ผืนนี้2 เมตรกว่า หน้านางเป็นแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ วันนี้นำ6ตะกอโทยกดอกนะคะ สอดริมบนล่างมีหน้านางชายครุยนะคะ มาให้ชม ผ้าแหล่งผลิตดีๆนะคะ คุณภาพเยี่ยมค่ะ พื้นต่อไปนะคะเป็น6ตะกอค่ะ คอยกดอก ลายลูกแก้วมีหน้านางชายครุยนะคะ ทอสอดริมบนล่างค่ะ ลายคล้ายๆร้อยดาวนะคะ แต่ใหญ่กว่านะคะ เชิงล่างเป็นช้างนะคะ เชิงช้าง ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวค่ะ ผืนนี้ผ้าสวยมากนะคะ วันนี้คัดผ้าสวยๆมาให้ชมนะคะ รีบจับจองนะคะ เพราะว่า จะเข้าหน้างานมงคลแล้วนะคะ ผ้าไหมแพงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ผ้าไหมแพงขึ้นเรื่อยๆ วันนี้นำมาลดราคาพิเศษนะคะ ลดราคาพิเศษ ผืนละ 3,900 บาทนะคะ ผืนละ 3,900 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี จริงๆแล้วนะคะ เนื้อผ้าแบบนี้นะคะ ทะลุ 4,000 นะคะ ราคาทะลุ 4,000 แล้วนะคะ ลายสวยมากค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ 3,900 นี่ราคาเบามากนะคะ ราคาเบามาก ผืนต่อไปนะคะ 6 ตะกอ ทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะ ทอสอดริมบนล่าง เมื่อสักครู่นะคะ เป็นช้าง เหมือนกันนะคะ ลายนี้ก็ช้างนะคะ มาคู่กันนะคะ แต่ดูเชิงค่ะ เป็นสีแดงนะคะ หน้านางสวยงามมากนะคะ เนื้อผ้าสวยมาก ดูช้างนะคะ ลายคล้ายร้อยดาวนะคะ แต่เป็นเต็มผืนนะคะ หน้านางสวยๆ ผืนนี้ เครือเป็นสีแดงนะคะ บนล่างแต่ผืนที่ผ่านมาคือไม่ใช่นะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผ้าสวยๆ ผืนละ 3,900 บาทค่ะ เชิงแดงสวยๆนะคะ ผืนละ 3,900 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปนะคะ วันนี้ผ้าคุณภาพดีๆนะคะ จริงๆดีทุกวัน เพราะว่าเราคัดเนื้อผ้าให้อย่างดีนะคะ ผ้าแปดตะกอนะคะ เป็นลายมงคลอีกผืนหนึ่งนะคะ แปดตะกอ ทอยกดอกนะคะ สอดริมบนล่างนะคะ ลายมงคลผืนนี้สวยมาก นกนะคะ ม้า ฉัตรนะคะ นางรำค่ะ ช้าง ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวค่ะ ผ้าสวยมากค่ะ สวยงามมาก เนื้อผ้าสวยมากค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ 3,950 บาท นะคะ ผืนละ 3,950 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผ้าสวยๆค่ะ ผืนต่อไปนะคะ สวยมาก สวยมากๆนะคะ ผ้า สี่ตะกอทอยกดอกลายก้นหอยมีหน้านางชายครุย ปลามงคลนะคะ ปลาคู่นะคะ สวยงามมากนะคะ ดอกกุหลาบสวยๆนะคะ ลงสีได้สวยมากนะคะ สวยงามมาก มีหน้านางชายครุยค่ะ มีหน้านางชายครุยค่ะ ผืนนี้สวยมากนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ 4,500 บาทค่ะ ผืนละ 4,500 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ สวยจริงๆค่ะ ผืนนี้สวยมาก ท่านใดสนใจทักมานะคะ คุณลูกค้า เราคัดเนื้อผ้าให้อย่างดีนะคะ เนื้อผ้าสวยๆ นำมาให้ทุกท่านนะคะ รับไปเชยชมนะคะ รับไปใช้ออกงานบุญงานมงคลต่างๆนะคะ ปลาสวยมาก ลงสีได้สวยมาก สนใจทักมาค่ะ ผืนต่อไปนะคะ 5 ตะกอค่ะ 5 ตะกอ ทอยกดอกนะคะ มีหน้านางชายครุยนะคะ ผืนนี้ก็สวย ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวนะคะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียว ผ้าตะกอทอยกดอกนะคะ สีสวยมาก ผืนนี้นะคะ ปลา18ตัวนะคะ ข้างละ9ตัวค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ 3,600 บาทนะคะ ผืนละ 3,600 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจทักมานะคะ วันนี้นำผ้าคุณภาพดีๆนะคะ เนื้อผ้าสวยๆมาให้ชมนะคะ สนใจทักมาค่ะ วันนี้ ผ้าสวยใจละลายนะคะ ท่านใดสนใจจะมีเบอร์โทรปักไว้นะคะ แล้วก็จะมี ปักหมุดที่ใต้คลิปด้วยนะคะ จะมีภาพนิ่งไว้ท้ายคลิปนะคะ ให้ชม ภาพเต็มๆนะคะ กับภาพลายชัดๆนะคะ เพื่อให้พิจารณาได้ง่ายขึ้น เพราะว่ายกภาพไปมาอาจจะตาลายนะคะ ลองชมภาพนิ่งดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อชมคลิปและจองผ้าก่อนใครนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ